สวัสดีครับพบกับผมพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS นะครับ ที่ God Best Studio นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำอีกสี่คอร์ดนะครับ ง่ายๆนั่นก็คือนะครับคอร์ด E นะครับผม ดูไดอะแกรมนะครับ ครับผมวิธีการนะครับคอร์ด E ง่ายๆนะครับ กดนะครับสายที่สามช่องที่หนึ่งนะครับใช้นิ้วชี้กดแบบนี้นะครับต่อมานะครับใช้นิ้วกลางนะครับกดสายที่ห้านะครับช่องที่สอง นะครับต่อมานะครับสายที่สี่ นะครับใช้นิ้วนางนะครับกดลงไปช่องที่สองนะครับดูตามไดอะแกรมประกอบนะครับ อ่าดีทั้งหมดหก หกเส้นเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับคอร์ด A นะครับคอร์ดนี้ง่ายหน่อยก็คือนิ้วจะวางลักษณะอย่างนี้นะครับเรียงชิดติดกันอย่างนี้นะครับนิ้วชี้นะครับ อ่าจะจะจับอยู่บนช่องที่สองหมดเลยนะครับนิ้วชี้ก็คือ จับสายที่สี่นะครับช่องที่สองนิ้วกลางเรียงลงมาเลยครับอ่าสายที่สามนะครับช่องที่สองแล้วก็สายที่สอง ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะดีดแค่ห้าเส้นนะครับ อ่าหรือจะดีดหกเส้นก็ได้แต่จะเป็นเสียงมันจะแปลกๆหน่อย อ่าลักษณะนี้นะครับ คอร์ดต่อมานะครับคอร์ดนี้จะเป็นคอร์ดทาบนะครับหรือถ้าใครไม่ทาบจะจับอย่างนี้ก็ได้มันชื่อคอร์ดว่า F sharp minor นะครับ อ่าทีนี้จะมีเริ่มเริ่มมีคอร์ดแปลกๆก็คือ sharp คำว่า sharp ก็คือเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทำไมผมถึงสอนคอร์ดนี้เพราะว่ามันจะอยู่ในเพลงเพลงหนึ่งนะครับของพี่ปูนะครับ อ่าเรามาเรียนรู้คอร์ดกันก่อนนะครับก็คือสามนิ้วอ่าสาม อ่าสามเส้นนี้นะครับใช้นิ้วชี้กดนะครับช่องที่สองนะครับสายสาม สอง หนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องที่สี่นะครับใช้นิ้วนางนะครับกดสายที่ห้าครับ แล้วก็นิ้วก้อยนะครับกดสายที่สี่นะครับช่องที่สี่ ตัวนี้เราจะดีดห้าเส้นนะครับ ครับผมครับผมคอร์ดสุดท้ายนะครับของ อี พี นี้ก็คือคอร์ด D นะครับซึ่งคอร์ด D เนี่ยปกติเขาจะจับประมาณนี้นะครับก็คือ สายที่ อ่าสามนะครับช่องที่สอง นะครับแล้วก็นิ้วกลางนะครับอันที่ตัวนี้ใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วกลางสายที่หนึ่งช่องที่สอง นะครับแล้วก็สุดท้าย นิ้วนางนะครับสายที่สองช่องที่สามนะครับดีดสี่เส้นนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้เพลงที่ผมจะสอนก็คือ เพลง อ่า
พักสายตาเถิดนาคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เรา สองคน
อ่า นี่คือเพลงนี้นะครับ ทีนี้คอร์ดเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ สามารถเข้าไปเล่นได้ ก็คือเพลงนี้มันจะมีอยู่สี่คอร์ดแค่นั้นนะครับ ที่เป็นคอร์ด D มันจะช่วงนี้
ไว้คอยปลอบใจ
ตัวนี้เป็น D
เข้าใจพูดคุย
อ่า ประมาณนี้ก็คือถ้าจับได้ C คอร์ดเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปเล่นเพลงนี้ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคงจะไปฝึกนะครับ เราจะค่อยๆเก็บสะสมคอร์ดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่ อาจจะมียากบ้างง่ายบ้างสลับกันไปนะครับ ส่วนที่เพื่อนๆอยากให้ผมสอนอะไรพิเศษ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเพื่อนๆต้องการอะไรมา ผมก็จะทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมพี่ปุ้ย PeterGBS ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ